ทุ่ม 800 ล้านตามจีบอั้ม คฤหาสน์กึ้ง เฉลิมชัย ทายาทเนสกาแฟ มหาเศรษฐีอันดับที่ 16 ในไทย กึ้ง เฉลิมชัย หนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์หรู ทายาทเนสกาแฟ มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทย เคยคบหากับเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดกึ้ง เฉลิมชัย มหากิจศิริ เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2521 เป็นคนกรุงเทพมหานคร ลูกชายคนเดียวของนายประยุทธ์มหากิจศิริ ผู้ถือหุ้นโรงงานผลิตกาแฟเนสกาแฟ และอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย ซึ่งถือเป็นตระกูลที่มีทรัพย์สินมาก ติดอันดับต้นๆของเมืองไทย จนได้ตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับที่ 16 ของไทยมาครองกึ้ง เฉลิมชัยเป็นบุตรคนที่2ในบรรดาพี่น้อง 3 คน ด้วยความที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงกิจการมาตั้งแต่เล็ก กึ้ง เฉลิมชัยจึงได้รับความไว้วางใจจากคุณพ่อ ให้สานต่อกิจการ มูลค่าตลาดกาแฟในประเทศไทยอยู่ที่กว่า 64,700 ล้านบาท โดยหนุ่มกึ้งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจและมีคนให้ความสำคัญมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องหัวใจของนักธุรกิจหนุ่มคนนี้โดยเฉพาะความรักกับสาวๆ ในวงการบันเทิง กึ้ง เฉลิมชัยเคยมีข่าวคบหากับสาวๆ ในวงการบันเทิงบ้านเรามาหลายคน ทั้งข่าวลือและข่าวจริง ไม่ว่าจะเป็นสาวหยาดทิพย์ที่มีข่าวว่าเคยแอบกิ๊กกักกัน จนกึ้งได้มาคบกับสาวแอนจี้เฮลติง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้หญิงในวงการบันเทิงที่กึ้งคบด้วยนานที่สุด จากนั้นกึ้งก็มีข่าวกับสาวๆ ในวงการมาโดยตลอดทั้งซาร่ามาลากุลเลน วิกกี้สุนิสา ศรีริต้าเจนเซ่น ขวัญอุสามณี และไฮโซสาวตั้นจิตภัทร นอกจากนี้ยังเคยมีข่าวลือหลุดออกมาว่ากึ้งได้สานสัมพันธ์กับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา นางเอกในฝันที่เจ้าตัวแอบปลื้มมานานแล้วอีกด้วย ไม่นานมานี้เมื่ออยู่ๆซุปตาตัวแม่อย่างสาวอั้มพัชราภาก็ปิดอินสตาแกรมแถมยัง unfollow ไฮโซพกอีกด้วยจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดูหวานกันหนักมาก งานนี้หลายคนเริ่มเดาว่าอั้มกับพกอาจมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เพราะตอกย้ำด้วยการลบรูปคู่อินสตาแกรมสเกลี้ยง และก่อนที่อั้มจะลบรูปคู่ไฮโซพกและ unfollow พร้อมกับตั้ง private IG นั้นอั้มก็ได้ไปร่วมงานเปิดตัวกิจการแฟรนไชส์ของกึ้ง เฉลิมชัย ไฮโซเนื้อหอมชื่อดัง เพื่อนสนิทของอั้มที่ทั้งคู่รู้จักกันมานานมากแล้ว ซึ่งคู่นี้แฟนๆเคยเชียร์ให้ทั้งสองคนคบกัน แต่อั้มและกึ้งต่างก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันดีแล้ว ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาเสมอ ก่อนฝ่ายชายพูดถึงอั้มว่ากับอั้มพัชราภาล่ะคะ สักวันจะมีวันที่เป็นจริงไหม คนลุ้นมาก กึ้งอมยิ้มและพูดว่าคุณอั้มเป็นคนที่เรารู้จักกันมานานมาก แล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานมาก และมีความรู้สึกดีๆให้กัน เรามีความห่วงกันตลอดเวลามาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็คือผมก็ความเป็นเพื่อนเนอะ ผมก็ห่วงความเป็นเพื่อน ถามว่าเหมือนกลัวเสียความเป็นเพื่อนไป หนุ่มกึ้งได้นิ่งคิด และก็บอกว่าก็ส่วนหนึ่งคือใช่ครับ บางทีคนเราถ้าเกิดว่าเราข้ามสเต็ปของความเป็นเพื่อนไป เราไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเพื่อนได้ไหม นี่คือสิ่งที่ผมไม่รู้อนาคตนะครับ แต่สำหรับผมกับคุณอั้มคือคนที่น่ารักในหลาย ๆ อย่าง เวลาผมมีปัญหา เขาก็จะมีความเป็นห่วงให้เสมอ สังเกตว่าพูดถึงใครจะเฉย ๆ แต่ทำไมพูดถึงอั้มตาดูเป็นประกายมีอะไรบางอย่าง หนุ่มกึ้งได้เผยว่า อันนี้ตัดสินผมเองละ ไม่หรอก เรารู้จักกันมานาน แล้วก็เหมือนผมซาบซึ้งในสิ่งที่เขาเป็นห่วงเรา ในวันที่เรามีปัญหาหนัก เขาเข้ามา support อันนี้คือผมว่าเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญ ถามว่าจะมีสักวันที่กล้าทิ้งความกลัวที่จะเสียความเป็นเพื่อน แล้วกล้าจีบอั้มไหม กึ้งได้ตอบว่าเอาให้เป็นอนาคตละกันนะครับ พร้อมกับยิ้ม งานนี้แฟนๆต้องรอรุ้นกันต่อไปค่ะว่า ตอนนี้อยู่ในสถานะไหนกันแล้ว คาดว่าไม่นานเกินรออย่างแน่นอน